เอามาเอามา
ฮอดสามนาทีกดไหมเด้อพ่อตาเด้อ ตัดไปสองนาทีครึ่งเลยตัดไปครับโอมลือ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 โอมอัคคีจักกูจีเปสีขีอัคคีจักกูปีเสขีกีอัคคีจักกูเสขีจักกูขีกีปีเส
ออกไม่เบิดออกไม่เบิดออกไม่เบิด ออกไม่เบิด
โอมอัคคีจักกูจีเปสีขีอัคคีจักกูปีเสขีกีอัคคีจักกูสีขีปีเส
อย่าอยู่อย่าอยู่ออกมาออกไม่เบิดออกไม่เบิด
โอมสิบังพมาจิตตังมานี่มาลือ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 ปูนารอดมานี่มาปฏิเมโอมสิบังมาจิตตังมานี่มาลือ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 ปูนารอดมานี่มาปฏิเม
เออออกไม่เบิดออกไม่เบิด
เอตยกะสารยกะบรกบรกะสารกะตยาเดยกะหารกะไปอัตยกะตยาโอสบรออกไปออกไปพุทธไปเกิดอัตยโคตบารกะตยา
ไปไปเกิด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 ไป
อย่าอยู่ในกายเขาออกไปไปพุทธไปเกิดอัตยกะสบรโหริยามนกบรกะตยกะสบรโหริยา
ออกไป ออกไม่เบิดออกไม่เบิดออกไม่เบิดอย่าอยู่
อัตยกะเสยาหาโมโนกะสบรกะตยา
ออกไม่เบิดออกไม่เบิดออกไม่เบิด
ไป
ออกไม่เบิดออกไม่เบิด
เวสวรรณมเหสโขยคราชาปฏิโกเวสปุสะเวสปุสะอติโยหตปยาหตยกะสริยโหริยไปขึ้นไปอัตยกะสบรกบรกะสิยกบโรตุริยกะตุริยกะบรกะบรกะยกะหารกะบรกะบรกะหาบรกะสิยกะตยกะตบรกะบร
มาออกมาออกมาออกมา อยู่ อยู่ร่างเขาออกมา เบิกไม่เบิดออกไม่เบิดอยู่ไหนไม่เบิด
ออกไป
ออกเบิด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 ออกมาออกมาออกมา
ออกไปอย่าได้อยู่นี่ออกไปตัดออกไป
ออกมาออกมาออกมา
ไป หดิยกะโหดิยกะสมาวารกตยะสมาวารกตยะบรกะยะรกะบวารบริยกะยะหุดดิ
ออกมาออกมาเบิดออกมาเบิดออกเบิดออกเบิด
โอตยกะสมารกะสดิโหติยะ
ออกมา
โอ้ยเมื่อยจ้ะ
เออเออ อืมอืม
ไปแล้วเนาะไปยังยอมยัง ยอมยัง ยอมอีกทีนึงไป
ออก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 เบิดออกเบิดออกเบิด
จะได้เกาะไป ออกไปไปพูดไปเกิดไป
ไปเกิดไปเกิดไป
โอ้ย
จะไปอยู่น้ำเขา
ยาตัวยา
จะไปอยู่น้ำเขา
ตัวยากสิยากตัวยาก
เออ
โคเดกสมนกะยาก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 สหยโหเดมนกะยาฮ่า
อืม ออกไปออกแล้วเอาเอาไปแล้ว ออกแล้วที่บัตร
เอานั่งพักไปดิ
โอ้ยอาจารย์โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้ยแต่อ้าวยังเศร้าเศร้าไปข้างบนหักแล้วก็ยังบัตร